ปรมาจารย์หมัดมังกรนะครับนี่คือแบบ คือใครไม่จัดอ่ะคือพลาดอ่ะนะจริงๆนะครับผม ก่อนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมมีเว็บดีๆนะครับ Demo Shop นะครับก็จะเป็น การเขาเรียกว่าเป็นการสุ่มเพชรหรือว่าสุ่มของรางวัลที่ออกง่ายได้จริงผมต้องขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Demo Shop นะครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านนะครับที่เรานี้นะครับเข้าสู่ช่อง God Gamer C นะครับเป็นส่วนด้านคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นส่วนด้านกิจกรรมนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่มาเร็วๆนี้แล้วก็เหมือนว่าจะอัพอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น Street Fighter เหรอน่าจะประมาณนั้นนะครับเป็นชุดแบบนักมวยอ่ะ มวยขาวเป็นชาวเมฆอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ละนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน Lucky Royale นะครับว่ามันจะมีอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตก่อนนะครับเดี๋ยวทำส่งนะครับนี่เลยก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับเป็น N94 นะครับ Blue Blues นะครับก็จะเป็นของใหม่นะครับ damage 2เจาะเกราะ1ลดความโหลด1นะครับอันนี้ผมได้เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยเป็น AN94 อะไรเนี่ย Blue Blueberry นะครับบัสซี่กุ๊กกุ๊กนะครับนะเฮ้ยไม่ใช่ละนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นปะ คือแบบก็สุดอะนะก็สุดอะมหากาพย์ความแหลสายพิหารนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะสักครู่นะคนดู ปึ๊บ โคตรแรจัดนะครับโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมไอ้เจ้านะ Street Fighter นะครับแบบมันจะเป็นยังไงนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตรงนี้นะครับปึ๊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 บ นี่มันจะเป็นตำนานเลยนี่ทุกคนเห็นไหมน่าจะเห็นกันแหละนะครับนะเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมเฮ้ยของมันแร่ไม่หยุดนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ นี่ก็เดี๋ยวมันจะมีรวมไอเทมตำนานเกมต่อสู้นะครับแฮชแท็กของแรมีอยู่จริงสายพิธานนะครับใครเคยดูคาคารัตมั่งนะครับคาคารัตซีเฮดอะที่เขาขายรหัสแต่แบบ สายพิธานนะครับ นะก็สายพิธานจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะก็อันนี้เนี่ยเป็นกำแพงไอวอลสุดปังนะครับปังปลังปังปีนะครับแล้วก็คลังอาวุธในตำนานนี้เป็นเหมือนแบบพวกเบเบกันเลยนะครับนะก็เบเบกันลำพูนนะครับนี่เลยแล้วก็สายแฟชั่นริวสุดอะไรนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็แล้วก็เป็นท่าทาง skill น้อยอันนี้เหมือนเป็นแบบปล่อยพลังซูเปอร์ไซย่าหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นแบบของเซตมันอ่ะเป็น Street Fighter อันนี้ผมไม่เคยดูนะอันนี้ผมพูดเลยเป็นว่าผมไม่เคยดูนะครับอันนี้เป็นฟรีอะไรนะฟรีฟรีไฟเกอร์เหรออันนี้คือ10 กยนะครับแต่อันนี้พบได้ตลอดช่วงวันที่2ถึง24นะครับก็ จะเป็นกุมภาหรือเปล่าเดือนนี้เดือนอะไรกรกฎาคมนะครับโอ้พูดผิดไอ้โทษทีมันอินไปหน่อยนะครับผมนะ เฮ้ยบ้านะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูนะครับส่วนด้านในกิจกรรมนะครับมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมเปิดเลยปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นผนึกนะครับภาพแบบเป็นแบบมหากาพย์ความแรงนะครับนี่เห็นปะทุกคนมันจะเป็น Free Fire X อะไรเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเป็น Street Fighter นะครับแล้วก็การผนึกกำลังอีกครั้งหนึ่งกำลังต่อสู้กับเกมเจอกันเร็วๆนี้เลยนะทุกคนก็แบบ เร็วๆนี้อ่ะนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดกันต่อเปิ้ง นี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับผมนะเห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไอเขาเรียกว่าตัวอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะนะครับประมาณนี้เลย เขาเรียกว่าตัวอะไรอะผมพูดเป็นนักมวยแล้วกันนะครับผมไม่รู้เหมือนกันจริงๆใครที่รู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับวันๆก็นั่งเล่นแบบนั่งเล่นเกมนะครับทุกคนโอเคแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับผมนะแบบเด็กดีเกินนะครับ โทษทีนะครับเดี๋ยวเราดูกันต่อว่ามันคือยังไงนะฮะอันนี้เป็นภาพแอนิเมชันเลยนะครับไป นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยฝ่ายแห่งรักก็จะเป็นแบบถึงเวลาของเกาะสวรรค์แล้ว นี่ก็จะเป็นร่มนะครับอันนี้โหลดร่มแบบโคตรสวยแต่ของจริงแม่งแหลกเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย สี่กับการที่มันแรกแล้วก็โหลดร่มแบบนี้ นี่ดูสิครับพร้อม อันนี้มันจะ คุณดูซี่กับการที่มันจะแร่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับของต่างๆก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันแหละนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูของต่อไปกันเลยนะครับปั๊บ มีอะไรบ้างใน Free Fire Fighter นะครับระยะเวลาจำกัดนะแบบจำกัดมหากาพย์จำกัดเลยนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดหรือว่าอะไรก็ดูคลิปผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอะไรมาต่างๆสอนให้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวเราดูกันต่อเลยสำหรับแอนิเมชันหรือว่า emote ท่าทางต่างๆไป เฮ้ยชุดแฟชั่นสุดลีและริวจิตสัมผัสเฮ้อไม่ใช่ ครับนี่ ว้าวกล้าบึ้ม สุดลี ของต่อสุดแรง เฮ้ยอันนี้เนี่ยริวอ๋อมันชื่อริวตัวนี้มันชื่อริวทุกคนริวปรมาจารย์หมัดมังกรนะครับนี่คือแบบ คือใครไม่จัดอ่ะคือพลาดอ่ะนะจริงๆนะครับผมเดี๋ยวดูกันต่อเลย ริวปรมาจารย์นะครับอันนี้เป็นทีมล็อบบี้นะครับก็ถือว่า สวยเลยนะครับแบบสวยเลยนะครับจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไงจังไดจังซี่ต้องถอดหรือเปล่า ขอให้มันไม่แหลกนะครับอัพมาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมีรีแลงนะครับตอนเวลาน่าจะประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะรีแบบ อันนี้เป็นทีมนะครับทีมก็จะเป็นพวกไอวอลนะครับแล้วก็สเก็ตบอร์ดแล้วก็อันนี้เป็นปืนด้วยนะครับเป็นปืนแบบทีมอาวุธนะครับกระทะด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบปืนแบบเหมือนแบบเป็นการลำปางสายลำพูนเฮ้ยกระเป๋าสุดพิเศษล็อกอินเข้าเกมเพื่อรับของฟรีเฮ้ยวันที่10อันนี้รับฟรีนะอย่าลืมรับกันด้วยนะครับ นะ ดูต่อเลย จุ๊บ จุ๊บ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 เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นทีมกิจกรรม Free Fire Fighter นะครับผมนะก็จะเป็นแบบเหมือนต่อยกันเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ น่าจะเก็บพวกโทเค็นอ่ะเห็นป่ะทุกคนด้านบนอ่ะเอาไปแบบในการต่อยนะเพื่อชนะเพื่อได้เซตมานั่นแหละน่าจะเป็นเซตสายฟรีเลยแหละหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เปิ้งต่อยเปิ้งนี่ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็สามารถแบบต่อยเปิ้งเปิ้งเปิ้งในงานวัดได้นะครับเห็นปะ สุดเกินอ่ะพร้อมต่อสู้แล้วหรือยังทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะเป็นใจเกเรกันดิเฮ้ยไม่ใช่ละ ทุกคนใครที่เข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมก็จะทำผลงานมาให้ทุกคนดูแบบสุดๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ เข้าไปกิจกรรมมันก็จะเป็นดำปี่สลีกกึกๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เห็นนะ เดี๋ยวดูหน่อย re-rank วันไหนนะครับเดี๋ยวอัปเดตกันเลยเนาะ re-rank ก็จะพรุ่งนี้แล้วนะครับนี่เห็นปะ พรุ่งนี้แล้วนะครับเวลาประมาณ4 โมงนะครับนี่เห็นปะ คือผมจัดแน่ผมบอกเลยผมเอาแน่ rank Grand ทุกคนรอดูเลย จะดันกระหำเล็ก คือเป็นชื่อในเกมนะ YouTube อย่าเพิ่งแบนผมนะ เนาะดันกันนี่นะครับสายแร่สายพิหารความแร่ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอะไรเพิ่มเติมสามารถดูได้เพจ Garena Free Fire นะครับแล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากไปเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ